สวัสดีครับ วันนี้ผมได้พระกุมาหนึ่งองค์นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ พี่ๆเคยเห็นกันไหมครับ นี่แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพระนาคปกนะครับ กรุท่ามะขามนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับนี่จัดสร้าง ผมว่าน่าจะราวๆทศวรรษที่ ยี่สิบนะครับถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นพระกุที่ ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้มากนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อหาชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เปิดกุเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ โดยมีหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นประธานนะครับ เปิดกรุแล้วก็ได้นำมาแจกจ่ายนะครับ เพื่อที่จะ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้บูชากันนะครับ นี่พระรุ่นนี้นะครับ ราคาเนี่ยไม่แพงมากนะครับ ก็อยู่หลักพันนะครับ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับ สว่างสว่างให้นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ จะเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับ สนิมแดงนี่เห็นไหม ตรงที่มีรอยกระเทาะเนี่ย จะออกเหลือบแดงๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ แล้วก็เป็นพระดีที่ผมบอกได้เลยน่าใช้มากๆนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อพระเนี่ยจะมี อ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็ผิวพรรณพระเนี่ยจะเป็น เหมือนคล้ายๆคราบหินปูนนะครับ เนื่องด้วยเป็น พระที่โดนแช่น้ำนะครับนี่ผิวพรรณพระเนี่ยก็จะเป็นคราบขาวๆแบบนี้นะครับคราบขาวๆแบบนี้เหมือนเป็นหินปูนนะครับ เกาะตามองค์พระเต็มเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่กระเทาะออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าสนิมนะครับ สนิมแดงนะครับ นี่เป็นพระดีนะองค์เล็กนะครับ ขนาดเล็กมากนะไม่ใหญ่นะนี่เดี๋ยวนะผมเปรียบเทียบกับเหรียญเหรียญบาทให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นพระดีที่ผมบอกได้เลยนะว่า พระกุเนี่ย เป็นพระที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์นะครับ ของอดีตนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ องค์นี้หน้าตาสวยมากนะครับ ดูพญานาคเลย มีหน้ามีตาเลยนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ แบบนี้เนี่ยน่าเลี่ยมใช้บูชามากนะครับ นี่ เดิมๆเลยองค์นี้นะครับ